อ่ะมา โหหน้าขึ้นว่ะ
ไม่มี ซากทั้งนั้นเลย นะ วอล์ก ไอ้เหี้ยนี่คืออะไรตามหาทิโม่
โอ้โห ที่เอากระทีโม่
กูเจอมึงแล้วกูเจอ มึง กูเจอ ไอ้เหี้ยกูจะตามจนกว่ามึงจะตายอ่ะ เฮ้ยติดไอ้เหี้ย เออ ตายหมดไม่คุ้มเลย
ไหนผม
มาดิ
เอาเอา
มาเดินมา สวย
เราไปเก่งลุมได้ไง
กลางหาย
ในเมื่อเรามีสามทาง
เดินตามมันไม่ตันนะ
<laughs>
ไอเข้า
เฮ้ย ไปตายแล้ว
ต้องออกระยะโจมตี
โอ้บานเลย อยู่หลังป้อมไว้ก่อนดีกว่า ฮะ
เนี่ย
อืม สวยสวย ชีวิตชีวิต
ไอ้เหี้ย เออสวย เออจะไว้
เฮ้ยเฮ้ยแมว
ได้นะ
เปิด
Catch Targon in the flames.
เฮ้ยยืนดึงโดนนะ <laughs> คือโคตรถึก <laughs> ไปยืนแช่กัน
กูฉีดไปดิฉีดจนกว่ากูจะตายไอ้สัส คุย
เฮ้ยเพชร
ไอ้ห่า
อ๋อมี
เอาละ มา สวยสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่กูแช่อยู่ สวย เออก็มาดิเฮีย สัตว์
หลัง เขาอยู่นี่ก่อนนะ ไอ้นี่ก่อนก็ได้นะ
ก็เข้ามาได้สัตว์ อุ้ย ต้องให้กูเล่นเอาจริงเอาจัง อะ
เออ อ๋อ
โอ้ยกูใช้ตัวทองไปแล้ว
คาด
ใจเย็นนะครับ
เฮียไม่ทัน กูก็จานตีลงไปนั่นแหละกูไม่ลงไปหรอกไอ้เวน
ไม่ค่อยดีอะมันบวกไม่ได้ช่วยไม่ได้เลย
Shut down. An ally has been slain. Your turret has been destroyed.
อ๋อบาลอนโพเพ
เข้าเลย
เขาไม่ได้มันได้กูแตกเดี๋ยว
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย แล้วตรงนั้นน่ะตายซะ เข้าไม่ได้จริงเติมเลือดก่อนแป๊บ เออว่ะ จบเลย
เอาละอย่างน้อยก็เท่ละ เฮ้ยมันเอาก่อนด้วยไอ้สัตว์
เฮ้ย
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ ย
ได้โลยาซึโอะ
นี่แน่นี่แน่ ทันไอ้เหี้ยทัน
เมื่อกี้ได้โลยาซึโอะโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย ทีโมดยิงติดโล
เฮ้ยเฮ้ย จะไปไหนมึงเนี่ยไอ้สัตว์
ทำไรจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนเพื่อน
ออกตัวเข้าแรกเลย
จะไปไหน
ต้องเอาตัวให้ฟานาติก่อนมัน จะซัด ไปยอ
ไม่
เคลียร์แล้วป้อมแต่
ไปไม่ไปไม่ไป
เฮ้ยนอน
Your inhibitor has been destroyed.
โอ้ไม่ทันว่ะไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยโลโออีกที เฮ้ยอย่าเขาเอาตัวเข้ามาใส่ดิน็อต
ก็มา ก็มาไอ้สัตว์ก็มา ก็มาไอ้เหี้ย
เหี้ย
อย่าตื่นเต้นดิ มีสติวะ